สำหรับตรงนี้นะครับก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับจำนวน 200 บาทนะครับจากการดูคลิปวิดีโอบนมือถือนะครับตรงนี้เนี่ยทำเงินฟรีนะครับได้รับมาล่าสุดในวันที่ 28 ธันวาคมนะครับเวลาก็ 19:51 น.นะครับตรงนี้เนี่ยได้เงินจริงแน่นอนนะครับใครที่สนใจอยากจะลองเล่นทำเงินดูเนี่ยก็สามารถดูได้ในคลิปนี้เลยนะสำหรับตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินนะครับที่ได้รับการแจ้งเตือนนะในส่วนของ TrueMoney Wallet นะครับ200 บาทจากทางแอปเลยนะครับใครที่ยังเล่นแอปนี้อยู่เนี่ยก็ยังเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับใครสนใจดูในคลิปได้เลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปดูคลิปวิดีโอ YouTube ฟรีบนมือถือนะครับได้รับเงินมาล่าสุดที่ 200 บาทนะครับใครสนใจในเรื่องของการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet ดูได้ในคลิปนี้เลยก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำเงินในแอปกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องดาวน์โหลดตัวแอปที่ใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet จำนวน 200 บาทกันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยจะดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของตัว Google Play Store วิธีการดาวน์โหลดนะครับก็ให้เราเข้ามาที่ Google Play Store จากนั้นนะครับพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้เลยสำหรับแอปที่ใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับจำนวน 200 บาทนะครับในส่วนของการดูคลิปวิดีโอ YouTube ฟรีเนี่ยก็ทำเงินจากแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่านะครับ GogoCash นะครับรับเงินสดพร้อมในส่วนของการทำเงินฟรีนะครับก็สามารถดาวน์โหลดแอปตามชื่อนี้ได้เลยหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้นะครับสามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยในส่วนของขั้นตอนวิธีการสมัครของตัวแอปเนี่ยเราสามารถดูตามคลิปวิดีโอด้านล่างคลิปนี้ได้จะมีคลิปสอนนะครับในส่วนของวิธีการสมัครนะครับเราก็สามารถเข้าไปดูขั้นตอนวิธีการสมัครได้เลยนะครับผมมีคลิปสอนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราดูที่เมนูด้านล่างนะครับให้เรากดไปที่เมนูฉันนะครับก็คือเมนูที่ 4 จากนั้นกดไปที่การตั้งค่านะครับเมนูตรงกลางแล้วก็กดอันแรกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กดในส่วนของภาษาไทยนะเป็นการเปลี่ยนภาษาก่อนการใช้งานนั่นเองนะครับมันจะใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับต่อมานะครับในส่วนของการถอนเงินเนี่ยให้เรากดมาที่ Home ก็คือเมนูที่ 1 เดี๋ยวผมจะให้ดูที่การถอนเงินก่อนด้านบนตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลยสำหรับการถอนเงินเนี่ยมันจะมี 2 วิธีเท่านั้นนะครับ1คือการถอนเป็น TrueMoney Wallet 2 คือการเติมเงินเข้าซิมมือถือของเรานะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับไม่มีการเชิญเพื่อนก่อนการถอนเงินนะคุณมีคะแนนครบคุณก็สามารถกดเข้ามาถอนเงินได้เมื่อเรากดถอนเงินเนี่ยทางแอปเนี่ยเขาก็จะแจ้งให้เราทำตามภารกิจหรือว่าเงื่อนไขของการถอนเงินเงื่อนไขของการถอนเงินก็คือเราจะต้องกดมาที่หน้า Home เลื่อนลงมาด้านล่างจะมีแอปเกมต่างๆให้เราดาวน์โหลดแอปทำภารกิจก่อนการถอนเงิน1แอปนะครับทำตามที่เขากำหนดถ้าเขากำหนด 2 3 4 หรือว่า 5 แอปเนี่ยเราก็ทำตามให้สำเร็จก่อนแล้วก็ค่อยไปถอนนะครับในส่วนของการถอนเงินเนี่ยมันจะถอนได้เพียงแค่วันละ 1 ครั้งเท่านั้นจำนวน 200 บาทสูงสุดนะครับถ้าเรากดถอนเงินนะครับเงื่อนไขการถอนเงินคุณยังต้องทำภารกิจ 3 ชิ้นเพื่อทำการถอนเงิน 200 บาทนะครับ10 บาทเดี๋ยวผมกดให้ดูนะถ้า 10 บาทมันกดแล้วมันถอนได้เลยเนี่ยมันก็จะไม่ขึ้นนะครับ15 บาทนะครับถ้าเรากดแล้วมันไม่ขึ้นนะครับก็สามารถถอนได้เลยนะครับ30นะครับถ้ามันไม่ขึ้นก็กดถอนได้เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับถอนเงินล่าสุดนะครับผมได้ทำการถอนไปในวันที่ 28 นะครับเดือนธันวาคมนะเวลา 1 ทุ่ม 51 นาทีก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับสำหรับ100 บาทเนี่ยมันไม่ขึ้นให้เราไปดาวน์โหลดแอปนะถ้าเราเคยดาวน์โหลดไปแล้ว1ครั้งนะครับก็สามารถกดแลกเงินได้เลยเดี๋ยวผมจะลองกดถอนดูในวันพรุ่งนี้อีกรอบนะครับวันที่ 30 นะเดี๋ยวจะลองถอนดูว่ามันยังเข้าหรือเปล่านะครับถ้ายังถอนได้เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ปกตินะครับต่อมานะครับในส่วนของหน้าจอหลักนะครับถ้าด้านซ้ายมือตรงนี้มีทั้งหมด 3 เมนูเมนูแรกนะครับเป็นการเช็คอินนะครับการเช็คอินตรงนี้เนี่ยจะเช็คอินได้ทุกวันนะครับถ้าเราดาวน์โหลดแอปต่อเนื่องทุกวันนะภารกิจนะครับทำ quest ประจำวันนะครับเราก็สามารถทำตามภารกิจตรงนี้ได้เลยในการรับเงินฟรีการจับรางวัลฟรีชิงโชคนะครับก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้นะครับโดยการกดหมดวงล้อนะครับต่อมาการรับเหรียญฟรีนะครับในส่วนของการเดินตรงนี้เนี่ยเรากดรับได้เลยถ้ามันเดินเต็มแล้วนะแต่ถ้าของใครนะครับมันไม่กดรับไม่ได้เนี่ยก็ให้เราทำการดาวน์โหลดแอปทำตามเงื่อนไขทำภารกิจต่อเนื่องให้สำเร็จก่อนถึงจะดาวน์โหลดได้นั่นเองนะครับต่อมาการจับรางวัลใหญ่นะครับรางวัลใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการกดรับเงินฟรีนะครับทั้งหมด300 บาทกดได้2ครั้งก็รวมเป็น600 บาทต่อ1วันนะครับการทำตรงนี้เนี่ยผมได้ทำคลิปแจ้งไปแล้วนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับการที่เราจะรับเงินตรงนี้ได้เราต้องทำการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนั่นเองนะต่อมานะครับด้านล่างนะครับก็จะเป็นการดาวน์โหลดแอปทำภารกิจต่างๆเราก็สามารถเลือกแอปที่เราสามารถทำได้แล้วกันเนาะเมนูที่2นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการดูคลิปวิดีโอนะครับในส่วนของ YouTube ทั่วไปนะครับก็อันนี้เป็นไฮไลท์ฟุตบอลนะครับในส่วนของลิเวอร์พูลพบกับเบิร์นลีย์นะครับเมื่อ2ชั่วโมงที่แล้วนะครับที่เขาลงไว้ใน YouTube นะเราก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับแล้วก็จะเป็นคลิปวิดีโอทั่วไปนะครับที่อยู่ใน YouTube เวลาเราดูเนี่ยเราก็กดเข้าไปนะการดูเหมือนกับแอปใน YouTube เลยนะครับพอเรากดดูเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นในส่วนของคะแนนตรงนี้นะครับแล้วก็เวลาตรงนี้นะครับให้เราดูให้ครบตามจำนวนเวลาแล้วเราก็จะได้รับในส่วนของคะแนนเพิ่มเติมนั่นเองนะครับวิธีการเล่นก็มีแค่นี้เลยนะครับต่อมานะครับในส่วนของเมนูที่3นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนเราสามารถทำการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนเพิ่มเติมได้สำหรับตรงนี้นะครับต่อมาก็เป็นเมนูที่4ไม่มีอะไรแล้วนะครับวิธีการเล่นก็ประมาณนี้เลยนะครับถ้าใครเคยดาวน์โหลดไปเล่นแล้วก็ยังเล่นแล้วก็ทำเงินได้เหมือนเดิมนะส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้เล่นฟรีได้จริงนะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นนะครับเราต้องดาวน์โหลดตัวแอปที่ใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet จำนวน200 บาทกันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยจะดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของตัว Google Play Store วิธีการดาวน์โหลดนะครับก็ให้เราเข้ามาที่ Google Play Store จากนั้นนะครับพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้เลยสำหรับแอปที่ใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับจำนวน200 บาทนะครับในส่วนของการดูคลิปวิดีโอ YouTube ฟรีเนี่ยก็ทำเงินจากแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่านะครับ Gogo Cash นะครับรับเงินสดพร้อมในส่วนของการทำเงินฟรีนะครับก็สามารถดาวน์โหลดแอปตามชื่อนี้ได้เลยหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้นะครับสามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยในส่วนของขั้นตอนวิธีการสมัครของตัวแอปเนี่ยเราสามารถดูตามคลิปวิดีโอด้านล่างคลิปนี้ได้จะมีคลิปสอนนะครับในส่วนของวิธีการสมัครนะครับเราก็สามารถเข้าไปดูขั้นตอนวิธีการสมัครได้เลยนะครับผมมีคลิปสอนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราดูที่เมนูด้านล่างนะครับให้เรากดไปที่เมนู ฉันนะครับก็คือเมนูที่ 4 จากนั้นกดไปที่การตั้งค่านะครับเมนูตรงกลางแล้วก็กดอันแรกกดอันแรกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กดในส่วนของภาษาไทยนะเป็นการเปลี่ยนภาษาก่อนการใช้งานนั่นเองนะครับมันจะใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับต่อมานะครับในส่วนของการถอนเงินเนี่ยให้เรากดมาที่ Home ก็คือเมนูที่ 1 เดี๋ยวผมจะให้ดูที่การถอนเงินก่อนด้านบนตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลยสำหรับการถอนเงินเนี่ยมันจะมี 2 วิธีเท่านั้นนะครับ1คือการถอนเป็น TrueMoney Wallet 2 คือการเติมเงินเข้าซิมมือถือของเรานะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับไม่มีการเชิญเพื่อนก่อนการถอนเงินนะคุณมีคะแนนครบคุณก็สามารถกดเข้ามาถอนเงินได้เมื่อเรากดถอนเงินเนี่ยทางแอปเนี่ยเขาก็จะแจ้งให้เราทำตามภารกิจหรือว่าเงื่อนไขของการถอนเงินเงื่อนไขของการถอนเงินก็คือเราจะต้องกดมาที่หน้า Home เลื่อนลงมาด้านล่างจะมีแอปเกมต่างๆให้เราดาวน์โหลดแอปทำภารกิจก่อนการถอนเงิน1แอปนะครับทำตามที่เขากำหนดถ้าเขากำหนด 2 3 4 หรือว่า5แอปเนี่ยเราก็ทำตามให้สำเร็จก่อนแล้วก็ค่อยไปถอนนะครับในส่วนของการถอนเงินเนี่ยมันจะถอนได้เพียงแค่วันละ 1 ครั้งเท่านั้นจำนวน200 บาทสูงสุดนะครับถ้าเรากดถอนเงินนะครับเงื่อนไขการถอนเงินคุณยังต้องทำภารกิจ 3 ชิ้นเพื่อทำการถอนเงิน200 บาทนะครับ10 บาทเดี๋ยวผมกดให้ดูนะถ้า10 บาทมันกดแล้วมันถอนได้เลยเนี่ยมันก็จะไม่ขึ้นนะครับ15 บาทนะครับถ้าเรากดแล้วมันไม่ขึ้นนะครับก็สามารถถอนได้เลยนะครับ30นะครับถ้ามันไม่ขึ้นก็กดถอนได้เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับถอนเงินล่าสุดนะครับผมได้ทำการถอนไปในวันที่ 28 นะครับเดือนธันวาคมนะเวลา 1 ทุ่ม 51 นาทีก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับสำหรับ100 บาทเนี่ยมันไม่ขึ้นให้เราไปดาวน์โหลดแอปนะถ้าเราเคยดาวน์โหลดไปแล้ว 1 ครั้งนะครับก็สามารถกดแลกเงินได้เลยเดี๋ยวผมจะลองกดถอนดูในวันพรุ่งนี้อีกรอบนะครับวันที่ 30 นะเดี๋ยวจะลองถอนดูว่ามันยังเข้าหรือเปล่านะครับถ้ายังถอนได้เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ปกตินะครับต่อมานะครับในส่วนของหน้าจอหลักนะครับถ้าด้านซ้ายมือตรงนี้มีทั้งหมด 3 เมนูเมนูแรกนะครับเป็นการเช็คอินนะครับการเช็คอินตรงนี้เนี่ยจะเช็คอินได้ทุกวันนะครับถ้าเราดาวน์โหลดแอปต่อเนื่องทุกวันนะภารกิจนะครับทำ quest ประจำวันนะครับเราก็สามารถทำตามภารกิจตรงนี้ได้เลยในการรับเงินฟรีการจับรางวัลฟรีชิงโชคนะครับก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้นะครับโดยการกดหมดวงล้อนะครับต่อมาการรับเหรียญฟรีนะครับในส่วนของการเดินตรงนี้เนี่ยเรากดรับได้เลยถ้ามันเดินเต็มแล้วนะแต่ถ้าของใครนะครับมันไม่กดรับไม่ได้เนี่ยก็ให้เราทำการดาวน์โหลดแอปทำตามเงื่อนไขทำภารกิจต่อเนื่องให้สำเร็จก่อนถึงจะดาวน์โหลดได้นั่นเองนะครับต่อมาการจับรางวัลใหญ่นะครับรางวัลใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการกดรับเงินฟรีนะครับทั้งหมด300 บาทกดได้ 2 ครั้งก็รวมเป็น600 บาทต่อ 1 วันนะครับการทำตรงนี้เนี่ยผมได้ทำคลิปแจ้งไปแล้วนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับการที่เราจะรับเงินตรงนี้ได้เราต้องทำการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนั่นเองนะต่อมานะครับด้านล่างนะครับก็จะเป็นการดาวน์โหลดแอปทำภารกิจต่างๆเราก็สามารถเลือกแอปที่เราสามารถทำได้แล้วกันเนาะเมนูที่2นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการดูคลิปวิดีโอนะครับในส่วนของ YouTube ทั่วไปนะครับก็อันนี้เป็นไฮไลท์ฟุตบอลนะครับในส่วนของลิเวอร์พูลพบกับเบิร์นลีย์นะครับเมื่อ 2 ชั่วโมงที่แล้วนะครับที่เขาลงไว้ใน YouTube นะเราก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับแล้วก็จะเป็นคลิปวิดีโอทั่วไปนะครับที่อยู่ใน YouTube เวลาเราดูเนี่ยเราก็กดเข้าไปนะการดูเหมือนกับแอปใน YouTube เลยนะครับพอเรากดดูเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นในส่วนของคะแนนตรงนี้นะครับแล้วก็ เวลาตรงนี้นะครับให้เราดูให้ครบตามจำนวนเวลาแล้วเราก็จะได้รับในส่วนของคะแนนเพิ่มเติมนั่นเองนะครับวิธีการเล่นก็มีแค่นี้เลยนะครับต่อมานะครับในส่วนของเมนูที่3นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนเราสามารถทำการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนเพิ่มเติมได้สำหรับตรงนี้นะครับต่อมาก็เป็นเมนูที่4ไม่มีอะไรแล้วนะครับวิธีการเล่นก็ประมาณนี้เลยนะครับถ้าใครเคยดาวน์โหลดไปเล่นแล้วก็ยังเล่นแล้วก็ทำเงินได้เหมือนเดิมนะส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้เล่นฟรีได้จริงนะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ